กูออกค้อน เฮ้ย อย่าแพ้อย่าแพ้เหรอ
ขอบคุณ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราช่องFADSAYONG Channel ครับผม
วันนี้ก็คืออยู่กับเดิมปล่อยฉุบกิน
อะไร100 ไม้ครับตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลาท่องโกหรือเปล่าสีคล้าย
อาจจะเป็นหมูย่างเกาหลี
อ๋ออาจจะเป็นไม้จิ้มฟัน
หรืออาจจะเป็นหมูสะเต๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
เอา เล่นอย่างนี้โอ้โห
โอเควันนี้อยู่กับหมูสะเต๊ะ100 ไม้ครับก็วันนี้เราจะมาปล่อยฉุบกินเหมือนเดิมครับ บรรยากาศเดิมๆคือตอนแรกมันก็จะแบบน้ำย่อยทำงานหน่อยคือแบบความอยากยังอยากอยู่
รอบอื่นฝั่งผมก็จะมีไนท์ฝั่งโบ๊ทมีต้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รอบนี้ดวล
แต่รอบนี้คือดวล1-1
1-1ครับ1-1
ไม่หมดคือไม่หมดใครแพ้ก็คือยอมบิดแรกเท่าไหร่ดีอะ
ฮะ
บิดแรก
สองเอาความอร่อยมา
เอาแบบดีตรงนี้ชัดๆเขาจะเห็น
1 2 3เดี๋ยวอย่าช้าดิ
โบได้กิน
แพ้ได้กินอะไรเอาลืม
ขอตอนแรกมันอยากนี่หว่า
โอ้ถูกแล้วนี่อยาก
สองไม้อะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะกินให้ดูนะครับ
มึงกินไวๆไม่ได้เหรอวะ
สองไม้เนี่ยเป็นไม้
ยิงกล่องเลย โคตรทรงมกอ่ะ
เป่ายิงจุ๊บยิงจุ๊บ
เอาลืมเสนอว่าบิดเท่าไหร่
สองสองเดิมขอแบบลูดทีเดียวสองเลยแล้วกัน เป่าไปเท้าเสียงให้ท้อง เป่าแล้วค่ะ
กินได้อีกกี่ไม้ครับบิดเท่าไหร่
สาม
โอ้โหสาม
ยังอร่อยอยู่บอกว่าหมูติดฟัน
เอากินก่อนไงเอากินก่อน
คือตอนนี้หมูคาฟันแล้วหมูคาฟันแล้วมันปวดฟันคือไม่ยั่วกูหน่อยเหรอ ยั่วไม่ได้หรอกินไปแล้ว
พูดไม่ออก
ทีนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะASMR กี่ไม้แล้วเนี่ย
สามป่ะ
มากี่ไม้ครับ
สี่
มันยังอร่อยอยู่ครับน้องๆ หรอ
ดูภาพตอนแรกเดี๋ยวไว้สักแบบ30-40 ไม้จะไม่2 องศามันน่าจะไม่มีแล้วก็เลยแบบ
มา
เสนอมาก่อนบินเท่าไหร่
5 5 5เลขสวย
ทุกคนมันออกแต่คอร์สมา 3-4 ตาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอกูยังไม่จำของตัวเองเลย
ใช่จำ มึงไม่ออก
นิ่งดัดฟันมาแล้วกินหมูเต๊ะยาก ดึงอยู่เหล็กหลุดมาด้วย ชกหมกก็มาชกหมก กินเร็วๆนี่ลูกพี่ผมอยากกินอ่ะ
นี่ครับ
นี่บินเท่าไหร่ ยังอร่อยอยู่ ยังอร่อยอยู่กินแบบรวดเร็ว
ดึงไม่ออก
ยังอร่อยอยู่
นี่ออกก่อนด้วยนะเนี่ยออกก่อนด้วยเนี่ย
เอาบิดยังไม่ได้เรียก
อ๋อไม่เรียกบิดก็5เท่าเดิมไง
ยังอร่อยอยู่
1 3
หมูมันเหนียวหรือเปล่า
จานมันแหว่งว่ะจานมันไม่แหว่งว่ะโอ้โหดูไม้ดิ บิดเท่าไหร่ ไม้มันลื่นไงใครที่ช่วยจับก็ไม่ลื่น
โอ้ยมันมีเทคนิคครับทุกคน เอาเรื่องนะตื่นมาปวดฟันแล้วเนี่ยบอกเลยเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจครับร้านหมอฟันทำไมหมอฟันไอ้แฝดมันไม่เข้าสักทีผมรู้หมอดูอยู่ หมอบอกหมอ FC นี่มึงนั่งกินคนเดียวไหมเนี่ย
ไม้สุดท้าย
6
บิดเท่าไหร่
7
โอ้ยหมอที่มันเพิ่มอย่างรุนแรง จุ๊บจุ๊บ โอ้โหคำรามน้องๆก็จะเม้นน่ากูน่าเกลียดก็ตามสบายเลยครับตามสไตล์ <laughs> หอมรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
เฉยๆเหมือนวันนี้จะชนะ
หอม เออ ฮ่าใช้เทคนิคมาร์ทอ่ะ
ใช้ได้
ดีดี
Okay.
แปด แปดเลยเหรอ
แปดเลยอะเนี่ย
ยังอร่อยอยู่แค่นี้ไม่ระคายกระเพาะพี่หรอกน้อง
ดูหน้าด้วยครับอยากกิน
อยากหลุดแน่เนี่ย วางเถอะ
ใครก็โหสเต็ก
1 2 3 4 5เฮ้ย อ๋อแอบกินนี่ไหม แอบกัด
มีซุปด้วยไอ้สัส
แอบกัด
อืม
เจอ
ลดลงก็ได้นะแบบเหลือสัก5ไม้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลดไม่มีคำว่าลด
โอ้
9
โง่ออกทำไมอันเดิมออกทำไม ออกทำไมอันเดิมอ่ะไอ้โว้ยเดี๋ยวกูดึงออกให้วะมันจะได้กินง่ายๆ
เฮ้ยหมูเจ๊ซื้ออะไรไหนอ่ะไม่ต้องซื้อนะ
ต้นคลิปไม่ได้พูดแบบนี้นี่
วางมาทางนู้นวางทางนู้น
เอาละเดี๋ยวพี่จะกินให้ดูนะครับ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ
บ้านไม่ได้กินนานแล้วนะ
หมดแล้วมีเท่าไหร่
ลดใช่ไหม
<laughs> ไม่ กอไม่มีคำว่าลด
ไม่ลดไม่มีคำว่าลดโอ้
อ่ะเท่าไหร่จาก9
5
5
กลุ่มเสี่ยง
นี่เหรอ
อะไรวะ
กูสาแล้วแบบตอนแรกบูชอบออกค้อนว่ะอ่ะค้อนไปเสมอหน่อยแล้วกัน
ยังไปไม่หมดเลย
ไอ้บูมันไหวอยู่แล้วอ่ะเนี่ยเผื่อหมดแล้วมาซัดของผมต่อด้วยดูเลย
มึงอย่าให้ความหวังกูทางสิ
รอดูเลยจริงๆมันเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่รู้จะโหดไปไหน
เฮ้ย หลังตึงละเป็นคนมารยาทดีคลิปแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นทำนองนี้ประจำอ่ะ สอง
ตอนแรก อร่อยยาก เฮ้ยเข้าปากช้ากว่าเดิมนะ
เอาให้กินมารยาทอ่ะรู้จักเปล่า
โอ้ยต้องกอไปกี่ช่วงวะคำมารยาทมึงเนี่ย บิดเท่าไหร่ ไม่มีคำว่าลด
หนึ่ง
อะไรหนึ่งอะไรอ่ะเฮ้ยหนึ่งกูก็ชิวดิอันนั้นได้หนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้บิดต่อไปเท่าไหร่
หนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะเต็มที่สองอ่ะ
อ่ะสอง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  สองนะ
แพ้ทำไมเหรอ
สองอ่ะกูออกค้อน
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มันอร่อยเหรอวะ โค้กกูยังอร่อยกว่าแล้วเนี่ย
มันเรียกบิด
ฮะ
มันเรียกบิดใช่ไหม
<laughs>
ก็คือหมดลงโทษของไอ้โบ๊ท
ใช่
ไม่ได้ แล้วคือถ้ามันกินไม่หมดจริงๆอ่ะ
อ่ะไม่หมดไม่หมดก็คือแพ้ไง
ก็อ้วกไงก็อ้วกให้เห็นน่ะ
ไม่หมดก็คือแพ้
อะไรดี10ไหม
มึงเอาเรียกมากะให้ว่ากูมีฤทธิ์สู้ต่อแม่แบบว่าเรียกมาคือกูแพ้กูแพ้เลยอ่ะ
เอามันฝ่ายกู5ไป5ต่อไป5กูออกค้อน เฮ้ย อย่าแพ้อย่าแพ้เหรอบอกอุตส่าห์จะออกค้อนออกกันไกลมา
กูรู้แล้วว่ามึงไม่ออกแน่นอน
เป่ายิงฉุบ
แตกแตกเลยกู
ไอช็อต2มันก็ไม่ได้ เจอช็อต5ยอมแพ้ไหม ฮึบ ถ้ายอมแพ้5ไม้นี่คือบทลงโทษ ไม่ยอมแพ้ว่ะ อุ้ยไม่ยอมแพ้ บิดอีกเท่าไหร่ขอแบบเน้นๆน่ะบิดอีกเท่าไหร่ขอเน้นๆเลย
ทำโหดไปแล้วอยู่ปาก
เอาโหดเอาโหดอยู่ในปากไม่ได้คืน
มองตาก็รู้ใจ
น้ำจิ้มนี้ช่วยได้ น้ำจิ้มนี้ ถ้ามึงหมดเนี่ย3ไม้เนี่ย50เลยนะเว้ยมึงกินได้50เลยนะเว้ย
50 แล้ว
รอ
โคตรหล่อ
โอ้ภูมิใจ
50แล้ว
ตอนนี้50หรอ
จานโบ๊ทเกิน
เหรอ
ภูมิใจแล้วพี่ แค่นี้มันวางในกระเพาะได้สบาย
เฮ้ยตอนแรกน้ำจิ้มเยอะกว่านี้ตอนแรกกวักน้ำจิ้มแบบอย่างนี้เลย
มันหมด
ไม่นี่
เฮ้ยหรอ มา
เท่าไหร่
กูเอามึงตายแน่
เอาแต่มึงต้องเอาให้หมดนะ ถ้ามึงแพ้
เอาตายแน่
จบเลยนะ
มา สามไม้
กูเอามึงตายแน่
เอากูตายแน่สามไม้ โอ้โห
มันไม่ได้เยอะว่ะ
ทำไมไม่ได้เยอะๆอ่ะกูก็งงเหมือนกันเอ้ยไหนไอ้โบ๊ทบอกว่ามันไม่ได้อารมณ์ กินแบบมันนี้
เนี่ยโบ๊ทโดนอีกไม้หนึ่งโบ๊ทก็ไม่มีสิทธิ์ชนะแล้ว
ทำไม
ก็มีทั้งหมด105ไม้ ตอนนี้โบ๊ทกินไป52แล้วถ้าโบ๊ทกิน53คือยังไงบ้างก็กินไม่เท่าโบ๊ทแน่นอน
เอาน้อยๆพอ3
แค่สองไม้กูก็ยอมแล้ว
บทลงโทษ3เนี่ยก็ยังจะออกค้อนอ่ะ
ยอมธงขาว
กินให้หมด
โอ้ย โอ้ย เสื้อมันไปแค่ที่บังสายตา
เอาบทลงโทษกินให้หมด
เฮ้ยมึงกินอร่อยอีกเหรอ
เฮ้ยไหน เขามอง เราทำได้แล้วเหลือ
เราชนะแล้ว
ใช่เหรอชนะแล้ว
ชนะแล้ว
แค่ดึงออกยังไม่อยากจะดึงออกเลย
ขอจิ้มสักไม้ ว้าโบ๊ท
อร่อย
แล้วทำไมกินเหมือนไม่อร่อยเลยอ่ะ
นะกูโม้จานเรา ไม้สุดท้ายเพื่อสันติภาพ
ไปเลยสองก่อน
เอ๊ะประหยัด
ก็นี่ครับก็ชนะอีกแล้ว แต่ผมก็ต้องกินให้หมดพูดถึง EP หน้าเลยแล้วกันอยากให้กินอะไรคอมเมนต์มาขอเสียงมารยาทครับ
ทุกคนรู้จักไหม
กินไปด้วยพูดไปด้วยมันเป็นคอนเทนต์ครับ
แรกๆอะไร
หยุดพูดอยากให้กินอะไร100ไม้ไม่มาแล้วก็สำหรับคลิปนี้กดไลค์ครับกดไลค์ให้เราใครชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ไม่ใช่หน้าที่กูอะโชว์ subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมติดตาม
เพจครับ
โอเคครับแล้วก็IG พวกเราติดตามด้วยครับผม เอาหมดแล้วนะ
หมดแล้ว ชนะ
หลงตัวเองอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องไหมบ๊ายบายกล้อง